มา เรามาดู คู่ครอง คู่รัก คู่สัญญา คู่ว่าจ้าง คู่หู คู่ต่างๆของคนวันจันทร์ เดือนกรกฎาคมนะคะ เปิดไพ่พรหมยานกันค่ะ ขอไพ่แนะนำเนาะ คู่เหรอ ตัวนี้คือ เราคาดหวังไว้สูงหน่อย คาดหวังไว้สูงแล้วก็คือมีความคิดวิตกกังวลหวาดระแวงอยู่ เดี๋ยวขอขยายความด้วย ไพ่3ใบเนาะ คู่เป็นยังไงบ้าง ลำบาก อันนี้คือความลำบาก ต้องต่อสู้คนเดียว ความลำบาก ลำบากกับอะไรอ่ะ มันยังเป็น พันธสัญญา เป็นภาระผูกพันหรือเป็นสัญญากรรม อันนี้คือ การนิ่งอยู่เฉยๆ โอเคเนาะ คู่รักคู่สัญญาใช่ไหม เราคาดหวัง แต่ตอนนี้ เราคาดหวังกับคู่อ่ะ อาจจะเป็นคู่ค้าคู่ขายหรือคนรักก็ได้ เราคาดหวังกับเขา แต่ตอนนี้ยังลำบากอยู่เนาะ ยังลำบากอยู่ มันยังเป็นอยู่ในช่วงวิบากกรรมอยู่ คือตอนนี้ให้เรา นิ่งๆอยู่ เฉยไว้ก่อน ถ้าสมมติว่าเราจะลงทุนอะไรสักอย่างใช่ไหม ก็อย่าพึ่ง ช่วงนี้ยังลำบากอยู่เนาะ ยังลำบากอยู่ มันยังอยู่ในช่วงสัญญากรรมอยู่ ให้อยู่นิ่งๆไปก่อน อาจจะรอสักเดือนกันยายนก็ได้ จะมีอะไรดีๆเข้ามา สำหรับคู่รักคู่สัญญาของคนวัน จันทร์นะคะ